มีความสุขที่สุดเลยวันนี้นะคะ เจ๊อ้วนของเรานะคะ โอ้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  ค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ หลังจากที่ฝนตกหลายวันนะคะแม่ๆไม่ได้พาสองสาวของเราเดินออกกำลังกายเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะแม่ๆฝนก็จะมืดฟ้ามาอีกแล้วนะคะแม่ๆเตรียมตัวที่จะตกอีกแล้วนะคะ เราก็เลยพาสองสาวของเราเดินออกกำลังกายก่อนนะคะคำหมื่นบัวตองไม่ได้เดินหลายวันแล้วนะคะแม่ๆ คำหมื่นบัวตองน้องพายขวัญโต้งเองก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ที่ไลฟ์สดไม่ได้มาได้2-3 วันแล้วนะคะ ขวัญโต้งบอกว่าอีกประมาณ 7 วันถึงจะไลฟ์ได้นะคะ YouTube เราอาจจะติดเพลงลิขสิทธิ์นะคะแม่ๆก็เลยไม่สามารถที่จะไลฟ์ YouTube ได้นะคะ แต่ก็จะลงคลิปให้กับทุกท่านได้รับชมก็แล้วกันนะคะ อาบน้ำนะคะ อาบน้ำเหมือนไม่เสร็จนะคะ อาบน้ำแบบรีบๆนะคะแม่ๆก็จะเดินออกกำลังกายบ้างนะคะ เพราะว่าอยู่แต่ในโรงช้างทั้งวันทั้งคืน เพราะว่าหลักด้านนอกก็ไม่สามารถที่จะออกมาผูกมามัดได้ เพราะว่าฝนตกแทบทุกวันก็ว่าได้นะคะ ไม่มีวันไหนนะคะแม่ๆที่ฝนจะไม่ตกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสะพานที่เราเคยหลบแดดหลบฝนนะคะ ก็น้ำเพิ่มขึ้นมากเลยนะคะแม่ๆน้ำนะคะ มวลน้ำเพิ่ม ขึ้นเรื่อยๆนะคะแม่ๆกลัวนะคะ กลัวที่สุดก็คือน้ำจะท่วมข้าวแน่ๆเลยนะคะคำหมื่นทำไมรีบเดินจังเลย คำหมื่นรู้นะคะโอ้อย่าล่าเริงอย่าเพิ่งชวนน้องล่าเริงอย่าเพิ่งชวนน้องล่าเริงคำหมื่นต้องเป็นพี่ใหญ่ก่อนนะคะ ค่อยค่อยคำหมื่น <laughs> ดูหางนะคะแม่ๆจะรีบไปไหนก็ไม่รู้นะคะคำหมื่นนะคะ ยังไม่ปล่อยนะคะยังไม่ปล่อยคำหมื่นกลัวคำหมื่นเหนื่อยนะคะ ปล่อยแล้ว รอน้องด้วยอย่ารีบคำหมื่น ไม่รู้ว่าจำไปไหนนะคะแม่ ปล่อยแล้วนะคะแม่ๆปล่อยเชือกแล้วนะคะเอาไปไม่รอน้องเลยโอ้รอรอรอด้วย <laughs> บัวตองบอกว่าอย่ารีบไป รอบัวตองด้วยนะคะแม่ๆน้องไผ่ไม่ยอมแซงนะคะคำหมื่นเองก็ไม่กล้าเดินไม่กล้าทิ้งน้องนะคะตอนที่มาแรกๆนะคะครั้งแรกเลยนะคะแม่ๆไม่ใช่ครั้งล่าสุดที่เราถ่ายคลิปนะคะคำหมื่นมากับบัวตองทิ้งบัวตองไว้คนเดียววิ่งไปหาเจ๊สีเลยนะคะแต่นี่ก็เป็นครั้งที่สองที่เราปล่อยมาด้วยกันนะคะแต่เจ๊อ้วนของเราเอาไปไหนไปไหน <laughs> ขโมยขโมยแม่แม่จับขโมยได้แล้ว <laughs> โอ้โอ้ขโมยขโมยนะคะแม่แม่ <laughs> ขโมยขโมยอ้วนขโมยอะไร <laughs> อ้วนขโมย <laughs> นี่จะไปบ้านเจ๊สีนะคะอ้าวอ้าว ไม่ได้ออกจากบ้านหลายวันนะคะแม่แม่ดูอาการของคำหมื่นนะคะไม่รู้ว่าแม่แม่มองเห็นหรือเปล่าย้อนแสงหรือเปล่าขโมยอีกแล้วนะขโมยขโมย <laughs> กินไปด้วยส่งเสียงร้องไปด้วยนะคะ ไม่กล้าแซงน้องนะคะแม่แม่แสดงว่า บรรยากาศนอกสระนะคะแม่แม่บรรยากาศลมเย็นสบายเลยนะคะเจ๊อ้วนของเราก็จะมีความสุขแบบนี้นะคะแม่แม่ถ้าได้ออกจากบ้านนะคะดูนะคะวิ่งไปแล้วก็หันมามองน้องไผ่ไปด้วยนะคะไม่กล้าแซงน้องนะคะ มีความเกรงใจนะคะ บัวตองก็กลัวคำหมื่นจะแซง เจอน้องวัวข้างหน้าแม่แม่จะเป็นยังไงนะคะมาลุ้นกับคำหมื่นนะคะว่าเจ๊อ้วนของเราจะเป็นยังไงนะคะ วัวหลบนะน้องวัวหลบหลบขาใหญ่มาแล้ว โอ้น้องวัวอยู่ข้างหน้าทำยังไงล่ะทีนี้ โอ้น้องวัวต้องหลบคำหมื่นนะคะแม่แม่ โอ้ น้องวัวเยอะแยะเลยโอ้น้องวัววิ่งหนีหมดแล้ว ส่งเสียงร้องคำรามมานะคะ ใช้เสียงนะคะแม่แม่ดูไล่น้องวัวคำหมื่นของเรานี้บอกบัวตองไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพี่ดูแลเองดูนะคะแม่แม่ดูท่าไล่วัวดูโอ้ น้องวัวไม่กล้าเข้ามาใกล้เลยนะคะ น้องวัวบอกว่ายืนมองเฉยๆไม่ได้ทำอะไรดูนะคะแม่แม่ดูจะไล่วัวให้บัวตอง <laughs> เป็นองครักษ์ให้กับบัวตองนะคะ วัวไปแล้วอ้วนวัวไปแล้ว <laughs> มีหันมาด้วยกลัวน้องวัวตามมานะคะ โอ้ยความรักของเจ๊นะคะแม่ๆไม่ค่อยแสดงออกแต่ก็รักเหมือนกันเดิมนะคะ ดูนะคะ เป็นองครักษ์โอ้ <laughs> โอ้ มูลออกมา นี่คืออาการไม่ได้ออกจากบ้านหลายวัน เนื่องจากฝนตก ทำให้คำหมื่นมีอาการแบบนี้นะคะ ขาสั้นๆนะคะแม่ๆวิ่งไม่ดูหุ่นตัวเองเลย วิ่งไปหันมามองไปนะคะแม่ๆ ยิ่งใกล้ถึงบ้านเจสียิ่งส่งเสียงคำรามหนักนะคะ บัวตองก็ไม่ใช่ย่อยนะคะแม่ๆบัวตองนะคะ ดูขาคำหมื่น สงบสติอารมณ์บ้างคำหมื่นบัวตองบอกนะคะดูขาดูขา ร่าเริงนะคะแม่ๆเจอ้วนของเรานะคะ ไปต่อนะคะให้สงบสติอารมณ์แป๊บนึงนะคะเพราะว่ากลัวคำหมื่นเหนื่อยนะคะ มีความสุขที่สุดเลยวันนี้นะคะเจ๊อ้วนของเรานะคะโอ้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  ศรีนวลมองเห็นคำหมื่นส่งเสียงร้องแล้วนะคะแม่ๆหันหน้าตั้งหน้าตั้งตาหันมองมาแล้วนะคะ ถึงยังคำหมื่นถึงยัง ขาสั้นๆของแม่แม่ FC นะคะแม่แม่เวลาวิ่งอย่างนี้ตัวพิ้วนะคะขาไม่สั้นนะคะ ถึงบ้านเจ๊สีแล้วนะคะ ไม่ยอมแซงน้องนะคะแม่แม่ก็ โอ้เอ้าจะแซงไหมแซงไหมแซงไหม โอ้ สงสัยอยากหันมาบอกว่าแม่แม่วันนี้มีความสุขที่สุดเลยนะคะ นี่นะคะ เจ๊สี วันนี้ฉันพาน้องมาด้วย โอ้ มีความสุขมากนะคะ โอ้ย ชุลมุนวุ่นวายยังไงก็ไม่รู้นะคะแม่ๆ มีความสุขทั้งคำหมื่น มีความสุขทั้งบัวตองนะคะ วุ่นวายนะคะแม่ๆ เพราะว่าสาวๆนะคะแม่ๆ คำหมื่นบัวตอง ให้ภาพบรรยายก็แล้วกันนะคะแม่ๆ ว่าเขามีความสุขแค่ไหน เวลาเขาได้อยู่ด้วยกันนะคะ ถ้าฝนไม่ตกเราก็จะพาบัวตองคำหมื่นมาบ่อยๆนะคะแม่ๆ แต่ว่าฝนก็ตกแทบทุกวันเลยนะคะ วันนี้ก็จะตกมาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเวลาตอนนี้ก็คือประมาณบ่าย 2 โมงนะคะ น้องไพก็เลยชวนควานโต้งมาพาเดินออกกำลังกายนะคะแม่ๆ เดี๋ยวฝนตกสาวๆของเราก็ไม่ได้ออกจากบ้านอีกนะคะแม่ๆ ตอนนี้อยู่สามสาวนะคะแม่ๆ คำหมื่น ศรีนวล บัวตองนะคะ บัวตองเป็นยังไงบ้าง นานๆทีจะได้เดินออกกำลังกาย ชุลมุนวุ่นวายมากนะคะแม่ๆ ควานโต้งปล่อยอิสระ ปล่อยทั้งบัวตอง ปล่อยทั้งคำหมื่นเลยนะคะ ความรักของเขาไม่เคยจืดจางนะคะแม่ๆ ยิ่งเจอยิ่งรัก ยิ่งอยู่ด้วยกันทุกวันยิ่งรักนะคะ กอดหอมนะคะ ยังไงน้องไพเองก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะแม่ๆ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไพเองก็ต้องขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ FC ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ไลฟ์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ